กรมสบส คุ้มครองผู้บริโภคด้านระบบบริการสุขภาพและระบบสุขภาพภาคประชาชน
พี่คะ หนูต้องไปเยี่ยมญาติที่เป็นผู้สูงวัยที่บ้านพักผู้สูงอายุ กลัวจะเอาโควิดไปติดจัง มีวิธีป้องกันไหมคะ
ไม่ต้องกังวลใจไปครับเวลาที่เราจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่บ้านพักผู้สูงอายุแบบ New Normal เพื่อให้ห่างไกลจากโควิด -19 ก่อนอื่นเลยเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะครับหากเรามีประวัติเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงในระยะเวลา 14 วันก่อนหน้านี้และถ้ายิ่งมีอาการไข้เกิน 37.3 องศามีอาการไอเจ็บคอมีน้ำมูกหรือเหนื่อยหอบก็อย่าเพิ่งไปเยี่ยมท่านเลยครับแต่ถ้ามั่นใจว่าไม่มีความเสี่ยงก็ไปได้ครับแต่ควรใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอทั้งก่อนและหลังสัมผัสกับผู้สูงอายุงดกอดหอมและการสัมผัสใกล้ชิดเพียงเท่านี้ผู้สูงวัยก็ห่างไกลโควิด -19 แล้วล่ะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีเรื่องร้องเรียนโทร 1426 สายด่วนกรมสบส.